เสด็จพี่ดูทำหน้าเขาสิ ทำไมเพคะมันเป็นยังไงบอกหม่อมฉันสิเพคะมันปวดมันเมื่อยมันเหนื่อยตรงไหนแล้วบอกสิ
หยาดพิรุณ
เพคะนั่งก่อน
กลัวพระองค์จะหนาวพระเจ้าค่ะ
มานี่เลย
ดีมาก
ผ้าห่มในเมืองทรงพระโสโครกมากเลยนะ
ไม่มีธุระอะไรไม่ต้องมาอยู่ใกล้ๆฉันเลยไปไกลๆ
จะเป็นอะไรของเธอเนี่ยใจเย็นๆหน่อยสิ
เฝ้าหน้าตำหนัก
พระองค์เสียงเบาๆนะกระหม่อมอยู่หน้าตำหนักนะพระเจ้าค่ะ
แหม ไปนอนไกลๆไม่ได้หรือไง
นั่งให้ดี
ไม่ได้แจมขอสอดแนมก็ยังดี
พระองค์ก็หม่อมฉันบอกแล้วไงว่าหม่อมฉันเนี่ยปรับตัวได้หม่อมฉันจูนได้ดูทำหน้าเขาสิ
หยาดพิรุณ
นวดไหมนวดไหมนวดไหมนวดได้นะ
เธอก็รู้ว่าทุกวันเนี้ย พี่เนี่ยเป็นถึงราชโอรส พี่ทำงานพี่ทรงงานพี่ก็เหนื่อยพออยู่แล้ว ให้พี่หลับพักผ่อนบ้างจะได้ไหม
ก็หม่อมฉันก็ไม่ได้ว่ามานวดเพคะนวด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 
พี่หลับแล้วพอ
เออองค์หญิงนี่
ไม่
มา
แล้วหรือ
ต้องมานวดพี่
ซ้ำแซะซ้ำแซะ
ไม่นวดหรอ
ไม่นวด
ไม่นวดไม่นะ
นอนมา จะนอนก็นอนเลย
อ้าว
พี่นอนแล้วนะ
อืม
เธอจะนอนหรือไม่นอน
นอนเพคะ
ถ้านอนก็นอน
นวดก็ไม่นวด ไม่อยากจะนวดไม่อยากจะนาบบ้างไงก็ไม่รู้ น่ะ ผมพามิดเลย เสด็จพี่ เสด็จพี่ไปขา เสด็จพี่
อ้าวพี่บอกว่าให้เธอนอน
ก็รู้แล้วอ่ะก็จะนอนอ่ะก็มันนอนไม่หลับอ่ะ
เธอต้องการอะไรนอนไม่หลับอ่ะ
หิวอ่ะ
สงสัยองค์หญิงเขาจะง่วง
เธอหิวอะไร
ถ้าเป็นเมียกูนะกูจะซ้ำแซะทั้งคืนเลย
ก็หิวอ่ะ
เวลานี้จะหิวอะไรอีกนี่มันดึกดื่นแล้วเนี่ย
อ้าวก็คนมันหิวกันได้อ่ะมันก็อยาก
ไหนหิวอะไรบอกพี่ที่เผื่อจะให้เด้งไก่ดาวไปหามาให้กิน
ก็ หิวไอ้นั่นน่ะ
หิวอะไรของเธอ
ไอ้นั่นน่ะแน่
อะไร
อืมก็อยากจะกินไส้กรอกบ้างลูกชิ้นบ้างอะไรบ้าง
เวลานี้มันไม่มีแล้วไส้กรอกลูกชิ้นมานอน
ไปเซเว่นปะล่ะ
ไม่ไป
นอนแล้วเหรอ
นอนเลย
นอนแล้ว ง่วงก็ง่วง นอนไม่หลับมามันยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
นี่อย่าพิรุณ
เพขา
อย่าให้พี่ต้องโมโหนะ
ก็หม่อมฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยก็หม่อมฉันนอนไม่หลับมา
พี่บอกให้เธอนอน
อืมนอนก็ได้
มานอนเลย
อืมนอนตรงไหนอ่ะ หนุน
เนี่ยที่ตั้งกว้างขวางเธออยากนอนตรงไหนเธอก็นอน
ไม่เอาอ่ะนอนหนุนแขนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
หนุนแขนก็
มานอนข้างๆ
กูว่าตีสามไม่ได้
ไม่ได้
พี่
นอนแล้วองค์หญิงเนี่ย
กวนใจทั้งคืนน่ะ
เอา นี่ผ้า
หนุนแขนก็ไม่ได้
นอนให้มัน ตึงนี้ตื่นเช้ามาก็ต้องทำงานทำการ
อืม
เป็นกูหน่อยไม่ได้แล้วกูจะให้เตียงสั่นพับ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 ทั้งคืนเลยมึงคอยดู
กูเชื่อ
โอ๊ย
โอ้ยเสียงแรงขนาดนั้นเลยเหรอนะ
นอนก็ไม่ค่อยจะหลับ
อะไรวะน่ะ
ไม่รู้มันเป็นอะไร
เสด็จพี่
สงสัยจะกุ้มใจมากไปหน่อย
เสด็จพี่
เอ้าหยาดพิรุณ
โอ้โห ทำไมเสด็จ
นี่เธอเล่นอะไรของเธอจัง
เล่นอะไรล่ะหม่อมฉันไม่ได้เล่นสักหน่อย ก็หม่อมฉันจะนอนน่ะเสด็จพี่ทำไมนอนดิ้นจังเลยล่ะเพคะ
เอ้า พี่ก็ต้องดิ้นเป็นธรรมดาสิคนเราหลับนอนก็ต้องมีดิ้นบ้างอะไรบ้าง
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่อยากนอนตรงนี้แล้วว่านอนตักได้ไหมอ่ะ
นอนเลยมาอยากจะนอนตรงไหนเธอก็นอนเลย
หนุนตักได้ไหมอ่ะ
ตามใจเธอพี่นอนแล้ว
หนุนตักนะเสด็จพี่
มานอน
เอาหนุนตักได้ไหมล่ะ
อยากนอนก็นอน
หนุนตักได้ไหมอ่ะน่ะนั่งตรงเนี้ยนั่งตรงเนี้ยนั่งตรงเนี้ยหนุนตักได้ไหมอ่ะ
เธอนี่ หยาดพิรุณ
เอ้ขา
พี่จะถามเธออีกครั้งเดียวจะนอนหรือไม่นอน
นอนก็ได้
องค์หญิงนี่เล้าอ่ะ
เราหรือ
ดูสิเนี่ย
ซ้ำแซะ
ไม่ได้อะไรเลย
มานอน
นอนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวถ้าเธอไม่หลับนะคราวนี้
หลับแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้าเมียกูเป็นแบบนี้นะขาเตียงไม่หักให้อย่าเรียกกูว่าไอ้เด้า
ไอ้ไอ้เด้า
อะไรพง
กูนอนไม่ได้แล้วแบบเนี้ย มึงมานอนแทนกูสิ
ทำไม กับกระหม่อมขอ ขอสวิงกิ้งนะ
แซนด์วิชเลยใช่ไหม
แซนด์วิชเลย
แสดงว่าพวกมึงสองคนชอบมา
ได้เหรอพระองค์
กูไม่นอนแล้ว
ได้เหรอ
มึงเข้ามา
สองเลยสองเลย
ลาปากมาถึงนี่แล้ว
หวาน
เอ๊ะ
กูไปแล้ว
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
อยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆแน่ โอ้ย
ไม่รายการแล้วถ้ากิจนี้ไม่ใช่แน่อยู่ไม่ได้แล้วล่ะ
โอ้ย โอ้ย
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
โอ้ย
ไม่ต้องร้อง
โอ้ย
ไม่ต้องร้อง
โอ้ย
เดี๋ยวพี่รับผิดชอบ นี่เอาให้ตายไปเลย โอ้ สายเหลืองมาถึงกูแล้วมา
บ้า บ้า
เดี๋ยวกูถีบไปนู่นเลย
ได้เขาแล้วอย่าทิ้งเขานะ
เดี๋ยวกูถีบไปเด้งอะไรของมึงเนี่ย
มึงทำอะไรกู
มึงบอกแซนด์วิชมันต้องประกบอย่างนี้แล้วไอ้ตัวกลางไปไหนแล้ว
ตัวกลางไม่อยู่แล้วเหลือแต่กูนี่แหละ
หมดแล้วกู
กูเนี่ยหมดแล้วผมจารีกูไม่เหลือแล้ว
โถ ไอ เปิดติงกูจะได้มาถีบซะพอองค์ไปไหนแล้วนน
ไปแล้ว
ตามไปด้วยเก็บไปด้วย
แต่มึงอะอย่าทิ้งกูนะ อย่าทิ้งเขานะ รอด้วย
ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนพดลลูกชายเรา
เสด็จพี่
ยานพิรุณ
อ๋อ
ผม
อะไรกันเนี่ย
นพดล
ตายแล้ว
ผม หนูไม่ยอมนะผม
อ้าว
ยานพิรุณ
ทำไมเพคะ
อยู่เฉยๆก่อน นี่นักอาทองพระลง
ก็เป็นอะไรไปล่ะ
มันอะไรกันลูก
ขอเดชะพระยาค่ะพระบิดาพระมารดาณเพลานี้กระหม่อมนพดลยังไม่พร้อมที่จะมีคู่มั่นพระยาค่ะ
ทำไมเป็นเยี่ยงนั้น
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะจะบอกว่าไม่พร้อมได้ยังไงก็ส่งตัวเข้าหอแล้วยกให้ผมฉันเป็นเมียประธานแล้วแต่เสด็จพี่น่ะสิเพคะไม่ทำอะไรเลยอ่ะไม่เป็นก็ไม่บอก
ก็พี่ยังไม่อยากแต่งงาน เนี่ย
เอาละเอาละ เรื่องนี้เสด็จพ่อคิดว่าใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
แหมคนเรานะมันปรับจูนกันได้นะเพคะเสด็จ
แต่พระองค์
แล้วมึงน่ะไปโดนอะไรมาเนี่ย
พ่อ
หม่อมฉันไม่ยอมนะเพคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูถีบเลยเด็ก
โอ้โหมึง
หนูได้ไก่เด้งแล้วหนูขอเปลี่ยนนามสกุลใช้นามสกุลไอ้เด้งนะ
โอ้โห
เอาละขอให้ทั้งคู่สมรสอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
เดี๋ยว กระหม่อมยังไม่พร้อม
อ้าวไม่ทำไมไม่พร้อม
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูถีบไปนู่นเลย
ทำไมแล้ว พร้อมแล้วนะ
ไปไกลๆกูเลย
เอาละ อย่างว่า ผัวเมียกันเป็นเรื่องธรรมดา
มันปรับได้หม่อมฉันเนี่ยสามารถปรับตัวได
มันก็ค่อยคุยกัน
ยาม้พิรุณ
นพดลลูกพ่อก็ใจเย็นๆหน่อยนะลูกนะมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
เพคะ
พระยาค่ะพระบิดา
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ มีราชทูต จากแผ่นดินของกษัตริย์สิริชัยมาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ
องค์กษัตริย์สิริชัย เอาละ ราชทูตจากองค์กษัตริย์สิริชัยขอขึ้นเฝ้าเรา ไปต้อนรับขับสู้เขาให้ดีเชิญเขาเข้ามาในพระราชวัง
รับได้กล้าพระเจ้าค่ะ เบิกตัวราชทูต
ถอยไป
แต่มันดุเหลือเกิน
ขี้ทูดมาแล้วทุกคนหลบ
ขอเดชะพระองค์ท่าน ก้าวกระหม่อมเป็นราชทูต จากแผ่นดินขององค์กษัตริย์สิริชัยนำหมายสาร การถอนมั่นจากองค์สิริชัยมาส่งถึงพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
สารการถอนมั่น
ถอนมั่นอะไรกันพะยะค่ะ
ถอดมั่นอะไรเพคะเสด็จพี่
ข้ากระหม่อมพญาพาโรคทูลลาพระเจ้าค่ะ
ส่งขี้ทูต
พระบิดา
จะเปิดสาร อ่านดูเอ่ย ให้รู้ความ
มันมีเรื่องมีราวอยู่ใจเย็นๆสิหยาดพิรุณ
อะไรเพคะเสด็จพี่
เธอในใจร้อนแบบนี้อยู่เรื่อยเลย
อยากรู้ความในที่มีคำนำ ในตาม ดวงใจ เอาละ เสด็จพ่อขอเปิดอ่านดู
เฮียค่ะ
เป็นยังไงบ้างเพคะเสด็จพี่
สารการถอนมั่นอะไรกันพะยะค่ะพระบิดา
สิริชัย
เป็นยังไงบ้างเพคะ
พระน้องนางของพี่ ในสุพระราชสารตานี้ มีคำนำเกี่ยวกับเรื่องถอนมั่น
ถอนมั่น
มันคือการถอนมั่นอะไรกัน
แต่พอเสด็จพี่
บอกให้นพดลรู้หน่อยเถิด
ลองอ่านทบทวนดูแล้ว มันมีเลสไนอยู่ในสุพระราชสารตาอันนี้ นพดล
พะยะค่ะ
เสด็จพ่อคงไม่เห็นใครแล้วนอกจากเจ้าที่มีสีไม้ลายมือจะช่วยเสด็จพ่อได้ เมื่ออดีตการ องค์กษัตริย์สิริชัยราชา ได้เข้าช่วยเหลือเสด็จพ่อไว้ตอนเกิดศึกสงคราม ทำให้เสด็จพ่อ กับเสด็จแม่ของเจ้า อยู่รอดปลอดภัยในณปัจจุบันนี้ แต่ณตอนนี้ องค์กษัตริย์สิริชัย เกิดศึกสงครามอันใหญ่หลวงเสียยิ่งนัก เสด็จพ่อคงไม่เห็นใคร ที่จะไปช่วยศึกการครั้งนี้ได้นอกจากเจ้า เจ้าจงฟังคำสั่งพ่อและนำไปปฏิบัติ เร่งเดินทาง สู่เมืองขององค์พระมหากษัตริย์สิริชัย
น้อมรับคำสั่งพระบิดาพะยะค่ะ
เพื่อไปช่วยทัพกลางเมือง
เสด็จพ่อ
นี่
เป็นทหารแป๊บเดียวมีศึกซะแล้วกูลาออกทันไหมเนี่ย
โอ้โห เสด็จพี่อะ
ศึกอะไรของมึง
ก็ดูสิยังไม่ทันจะได้อะไรเลยอะ
อยู่เฉยๆมั่งเถอะอย่าพิรุณ
เสด็จพ่อเพคะคนอื่นไม่ได้หรอ
รับคำสั่ง
ใจเย็นๆก่อนนะ
พระบิดา อย่าช้าที จงมุ่งหน้าอย่าหลบหนี อย่าลีลอ
รับประสงค์องค์ราชาเอ่ยไม่ช้าที มุ่งหน้าโจมตีเอ่ยในทันใด
พ่อขออวยพรให้เจ้า ชนะในสมรภูมิรบในครั้งนี้
กูลาออกไม่ทันแล้ว
เสด็จพี่
ทำไมเรา
เสด็จพี่ไหมคะ
เราเป็นทหารแป๊บเดียวกองทัพมาแล้ว
เสด็จพี่
มีแต่เรื่องมีแต่ราว
โอ้
กระท่อมไม้ไผ่ น้ำไฟไม่ผ่าน ครองชน ประธาน ยังไม่ถึง หนุ่มลูกทุ่ง หลังคามุงด้วยทึง รถเรือ ไม่ถึงเที่ยวท่อง เป็นหนุ่มคนซื่อ ชื่อบุญทรง ชีวิต เรา คงไร้ค่า ครอบครัวอัตคัด ขาดคนคบค้า ชีวิต ของข้าคุณคง เพราะเกิดมาจน ทนจับเจ้า อยู่กับ น้องสาวสายใจ สุดจะ มองเมียง คนหาเลี้ยงมีไหม จะทำ ชะไหน สนอง ขาดคู่มิ่งมิตร เคียงมอน มันให้ อาวรณ์ วันไหว ไม่มีเงินหมื่น หมดความหมาย คิดแล้ว ไม่ไหวหม่นมอง ขาดคนมองเมียง หัวใจประมา แล้วใคร จะมา เลี้ยวมอง
แหมอยู่สามคนก็จะมีจะกินอยู่แล้วจะหาเรื่องเอาคนมาอีก
มารุ่งอรุณ ของวันใหม่ เสียง กาไก่ขันแล้ว บอกยามรุ่ง สว่างแล้ว เสียงกาไก่แก้วขัน กอง สาวนั่ง ชม ธรรมชาติยามเมื่ออากาศตอนเช้า สงวนความงามยามเมื่อเป็นสาว
อย่าคิดมากน้อง
มีให้มีข่าวมัวมอง อาณาจักร แห่งดวงใจ ยังไม่มีใคร ครอบครอง
แหมสองพี่น้องนี่
บ่นอะไรสายเสมอ
ขยันหา เอ้า
ถามจริงๆเนอะ
ทำไม
ชีวิตคนเราไม่มีคู่มันจะอยู่กันได้อย่างไร
ก็เราจนอย่างเงี้ยใครจะมามอง
พี่เข้าใจสายเสมอ พี่จนก็จริงอยู่ พี่ไม่เคยจนน้ำใจถึงแม้พี่จะจนความรักงั้นพี่ไม่สามารถเลี้ยงเองทั้งสองคนน้องพี่มาได้หรอก
รู้ แหมพูดอย่างเงี้ยให้คิดผิดเลย
เราขาดพ่อเหมือนท่อหัก ขาดแม่เหมือนแพแตก สายใจ
คะ
จำพี่ไว้นะ เอ็งเริ่มโตเป็นสาวแล้ว
ใช่
อนาคตภายหน้าเอ็งจะต้องมีเหย้ามีเรือนมีครอบมีครัว วันหนึ่งวันใด ที่เอ็งต้องห่างจากอกพี่ไป ให้นึกเสมอว่าพี่ส่งคนนี้ เห็นเอ็งลำบากไม่ได้ เชกเช่นวันนี้ก็เช่นเดียวกัน
จะไปไหน
อีเหมอ
พี่บุญส่งจะไปไหน
เอ็งถามพี่ได้ยังไงพี่ไปไหน
เอ้า
พี่เลี้ยงเอ็งมาด้วยการเข้าป่าตัดฟืนล่าสัตว์เป็นนายพราน แล้ววันนี้พี่จะไปทำอะไร ก็นอกจากทำภารกิจทุกวันที่พี่เคยทำมา
ก็รู้ก็แกล้งถามไปงั้นแหละ
เนี่ย
อะไรอีกล่ะ
สายใจมันยังเด็กนะ
รู้
ฝากเองดูแลน้อง
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
อีกอย่างหนึ่ง
ทำไม
ผู้ชายพายเรือ ห้ามคบค้าสมาคม
โอ้ยค่ะเดี๋ยวเอาผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาให้น้องเลย
แหมดูพูด
อะอะไรก็บอกผู้ชายพายเรือห้ามคบสมาคมเขาจะเอาขี่มอเตอร์ไซค์มาไง
คำว่าผู้ชายพายเรือห้ามคบเนี่ยมันเป็นคำเปรียบเปรยสุภาษิต
อ๋อ
เข้าใจหรือไม่
เอาเถอะจ้ะพี่บุญส่งรีบไปแล้วก็รีบกลับมานะ
ค่ะ
พี่รีบไปแล้วจะรีบมา ดูแลรักษาตัวเองนะน้องพี่
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกแหมสายเสมออยู่ทั้งคน
อย่ากลับบ้านเย็นนะพี่
แล้วพี่กลับมาแล้วอย่าลืมทำกับข้าวกับปลาไว้ด้วยนะ
รู้รู้หน้าที่อยู่ ว่าต้องทำอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวถ้าพูดมากเดี๋ยวอด
เดินทาง ตัวเรา เออเงย ในคราวนี
ไม่ต้องห่วงอ้ยู่กับพี่
เตรียมที่กับข้าวไว้พี่ด้วยนะ
ห่วงน้องเจ้ามาระเสีย เออเงย จงอยู่บ้าน พี่ไปก่อนนะ
ไป bye bye ไม่ต้องห่วงดูแล
อย่าไปไหนเด็ดขาดนะอยู่บ้านนะ
ไม่ไปไม่ไป
น้องจะรอพี่อยู่ที่บ้าน
ใช่
อายอย่าห่วงใย พี่ไปแล้วจงรีบกลับมา อายน้องจะรอ
เนี่ยอยู่กับเราสองคนไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น
วันนี้จะเด็ด เสร็จแน่นพดล มึงคงหนีไม่พ้น เป็นผี มันต้องขาดวิน สิ้นชีวี ไม่มัวลอลีหลอบรู้ ไอ้อามก็ตะเข้ชนะชัยก็ตะโขง มาดูไอ้ตักเสือโคงชั้นคูมึงตาย